กอนประจนภัยของเขาสองคนได้เริ่มขึ้นแล้ว d a r t Master Leo ภูมใจเสมอ m r m o n s t e ฮตอนที่หนึ่งเ<ม>กาะปิศนา นี่ภูมิว่าไหมไม,มีแต่เกาะเล็กๆเนี่ยเราล่ลางเรือกันมาตั้งแต่มืดตอนั้นเนี่ยก็ไม่แทบจะไม่เจอเกาะดีๆเลยพอที่จะตก<บ>ดินนันเนี่ย<บ>ก็ยังไม่เจอเกาะนั้นต้นต้นไม้เยอะไปเกาะนี้เกาะนี้ก็เล็กๆเลเทะใช่เลเทะ มีแต่เกาะน้อยๆเอ๊ะเฮ้ยเหมือนภูมิเหมือนเราจะเจอเกาะใหญ่ๆแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยมันอย่าบอกนะว่าน uh, ั่นมันมันมันเฮ้ยเฮ้ยเกาะเจอเกาะแล้วภูมิเฮ้ยเกาะเราจะมีซากอะไรด้วยเนี่ยเฮ้ย uh, มังกรอู้มังกรมังกรอยู่ไหมนะอู้เกาะอะไรวะเนี่ย รู้สึกเกาะนี้ไม่ธรรมดาแล้ว,ว,ลวเ,รเรามาออเรามาลงเจาะนี่เกาะนี้ก่อนดีกว่าใช่ใช่ใช่เขโอเค,อเคทุบเลยเรียบร้อยมามามาแอปเปิ้งนะขอเ,อเรือเก็บกันอนโอ้ว่าเกาะนี้ม,มีใครอยู่ไหมเนี่ยไม่เห็นเหมือนกันนะว่าจะมีคนอยู่ ฮัลโหลครับมีใครอยู่มัมีใครอยู่มั้ครับฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวใครอะอยู่ไหนน่ะอยู่พวกเธอเป็นใครกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยมันอ้ยมันมีธนูนหาที่ตกบอนนี่ฉันไม่ทับร้ายพวกเธอหรอกเฮ้ยมันใครอะมามาอย่าเข้ามาเห็นนี่ใจเย็นๆสิโอยเย็นก่อน อย่าก็มานี่คืออิทธิฤทธิ์ของฆ่าจี้ภายเรือบนดินนี่นี่นี่อย่ามาเจ้าอย่าโอ้โหแดดพรมเราเราคุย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 กันก่อนเผื่อเขาไม่มีจุดประสงค์มาทำร้ายเราเขาอาจจะมาดีเอออะไรกันเขาเขาอาจจะมาดีเพราะ นี่นี่คุณครับคุณคือใครครับเนี่ยเอ่อฉันชื่อว่าหลงนะมองทุกคนบวดฉันก็จะเห็นอยู่นะถ้าอ่านภาษาไทยออกอ๋อหลงหลงครับหลงหลงอ๋อหารนะึงะผมผมชื่อรีโอแล้วก็เพื่อนผมชื่อภูมิครับอ่าเข้าใจอ่านภาษาไทยออกเอ,อ้เอ,อโอเคและเกาะนี้มันเกิดอันใดอันใดคืออ,นอันหนเกิดอีหยังขึ้นนะี่ก็คือฉันมากับเพื่อน สิบหกคนเพื่อจะมาเที่ยวนี่แต่ว่าเราจะเจอสัตว์ประหลาดตรงนู่นไหนอ้แล้วฉันก็ช่วยกันฆ่ามันได้แต่ว่าชันรอดมาอยู่คนเดียวฉันก็เลยมาอยู่เดียวก่อนนี่แหละแล้วนี่คือรอยระเบิดใช่ไหมใช่แล้วโอ้โหพวกเราไปดูโครงกระดูกกันโฮ้ยนี่คือสัตว์ประหลาดที่คุณฆ่าเนี่ยปใช่แล้ว โอ้โหนี่มันกระดูกหัวกระโหลกมังกรชัดๆริมอะไรนะเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ระวังนิมตัวอะไรครับเนี่ยอ๋ออันนี้ตอนกลางคืนก็ลืมบอกไปว่าให้ระวังนะมันจะมีพวกนี้โผล่มาเพื่อจะมาฆ่าเรานะแล้วมันโผล่มาจากไหนครับเนี่ยเขาเรียกว่าซอมบี้แหละต่อนรื่ันถูกเลยก็อาถานเลยครับอาถานเดี๋ยวๆครับเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับผมขอนอกเรื่องเล่มนึงนะ รู้สึกไอ้ไอ้ไอ้แสงเงานี่มันทำมันทำคอมผมแหลกมากเลยเอาโอเคถ่ายต่อมามามาถ่ายต่อได้แล้ครับผมครับพู้เสี่ยงอะครับเนี่ยเออก็คุณบอกว่าตอนกลางคืนคอยระวังมันจะมีพวกสัตว์ประหลาดออกมานะครับอ๋อเข้าใจแล้วอยากรู้อะไรไหมครับก็เกาะนี้คุณอยู่มานานกี่ปีนะครับ อยู่มาสองปีครับเที่ยวแค่สองวันนะเ <c oughs> ที่ยวเที่ยวตอนเที่ยวเท,ที่ยวปีแรกหรือปีสุดท้ายครับเออก็เที่ยวตอนปีปีแรกกันแหละตอนเพื่อนอยู่นะตอนเพื่อนอยู่แล้วก็เจออะมังกรใช่ไหมใช่แล้วครับเนี่ยคุณเครียดแค้นมังกรถึงถ้าตัดตัดกระดูกขามออกมาเลยเหรออันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันคือสารอ๋อเหรอ นี่นี่คุณเฉือนเนื้อมังกรจะเหลือแต่โครงกระดูกเลยเนี่ยเอ่อเอาไปกินหมดแล้วโอ้โหโ,โหดร้ายมากนี่นี่พวพลงเดินว่านี่มันอาหารยากต่นะนี่แหละเนื้อมังกรโอ้โหนี่นแหละเนื้มอมังกรโอ้โยอ้ำลายโอ้ยตน้นไฟเฉยเลย <c oughs> เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยคุณคุณทับคุณครับหลงหลงหลงพี่พี่หลงพี่หลง แล้วแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวตเขียวมันคือพี่พี่ใช้ขวานทุบเลยเหรอ,หรอเออเป็น,เป,นเป็นวิธีต่อสู้อีกชนิดหนึ่งพี่พี่หลงหลีแล้วพูมเราหาทีห่หลบก่อนต้องต้องไม่สนหลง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 ทางเดี๋ยวไม่สนละมาเร็วพูม<ห>พูพไมไปไหนอ่ะหลงไป<ห>ไม่ถูกฮะหลงหลงฮะหลงหลงฮะหลงหลงพูมไม่มาแล้วพ่มไม่มาไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันดูเองครับพ่อพูมไม่มาแล้วพูมไม่มา เดาแล้วเดี๋ยวลองหลบก่อนหาที่หลบก่อนคูมูเจอที่หลบแล้วตามมานี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวเพื่อนแกไปไหนแล้วล่ะภูมิอยู่นี่ตรงนี้โอ้ยมาลูกหัวคนนี่คืออะไรครับเนี่ยอะไรนะหัวคนเนี่ระบวคน ฉันจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าที่นี่มันจะมีคนป่าที่อันตรายมากก็คือพวกที่เป็นคนแ่บปากหัวนี่แหละมันจะกินเนื้อมันรุนนะท่าเจอคนป่าก็ระวังไม่ดีล่ะมันจะฆ่าพวกแกครับจะระวังครับคูมะในเมื่อมันมีคนป่าแล้วก็อุดดินไม่ต้องให้โลอจะปไปอยู่ในที่มืดๆนั่นแต่ซอมบี้เกิดนะเโอ้อยู่คนเดียวไปนะภูมิขึ้นมาแล้วภูมิเดือดซอมบี้เกิด สรุปคือทุกที่อันตรายหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ยอันตรายหมดเลยแหละเกาะน,นี้นี่อันตรายทุกที่ว่าง,งั้นทุกที่บนเกาะน,นี้อันตรายเลยทั้งหมดใช่ไหมครับเกาะมัอันตรายทั้งหมดอ่ถ้าจะปลอดภัยก็อยู่ใกล้แสงไฟเข้าไว้ใกล้กล้โหไใกล้พี่หลงเนี่ยนะนี่ไงแสงไฟอม,มีต้องมีแสงไฟนะคะข,ขอขุดไปสักอันนึงแล้วกัน เขาเอาฟักทอง,งเนึองแสบสักอันนึงนะพี่หลงอ่าได้ฉันไม่หวงไม่จด้ของฉันอยู่แล้วของคน,นป่ามันของคนป่ามันโอเคโอเคราเดี๋ยวรอเช้าเราไปสำรวจรอบเกาะอันนี้ก่าใช่เดี๋ยวรอรอเชา้าเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านอนอยู่ตรงนี้นะเข้านอนอยู่ตรงพื้นไม้นี่นะอ่านอนไปเ,ไดเดี๋ยวคืนนี้ฉันเฝ้าเองครับขอบคุณครับอ่ะฉันไม่นอนในเรือก่อนแล้วกัน ไม่ไม่ตกใจเกิดแล้วอุ้ยอ้ยพี่หลงทำไรเนี่ยอาอาอาช้าแล้วเหรอนอนไปสำรวจต่อโอะทุกคนพูดว่านอนเป็นไงบ้างบนเรือเนี่ยมามาอากาศดีเลยอากาศดีหืมดีน้ำฉลาดไม่พุ่งขึ้นมาไปมาตามขึ้นมาตามขึ้นมาเราจะพาไปดูบางสิ่งที่พวกคืออาจจะกลัวหรือว่าถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปก็ได้นะผมพร้อมเพราะผมอยากรู้เลยก่อนที่มันเกิดเตี๋ยได้ขึ้นเนี่ย เดินตามเดินตามขนาเดินมาถึงอยากได้เกาะดีๆก็มาเจอสัตว์ประหลาดเจอสัตว์ประหลาดก็เจอหัวคนอเจอหัวคนก็เจอพีหลงอะอะไรแถวๆเกาะโอ้โหพี่หลงวับได้พอดีผมคอมผมแหลกครับพี่คอมผมแหลกอุ้ยอะไรนะพี่หลงคืออะไรอันนี้คือเจ้าพุชายันที่คนป่าทำไว้นะ น่ากลัวมากเลยบูชาเออก็บฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันบูชาอะไรกันแต่ที่เรารู้มันต้องเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆผมเฮ้ยภูมิเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่ผมเคยเห็นพี่หลงผมกับภูมิเคยเห็นหัวที่มันบูชาหัวตรงกลางนะครับที่มันบูชาหัวตรงกลางอ่ะอะไรเหรอมันบูชาวิทเทอร์ใช่ครับวิทเทอร์น้าหนาลูกบอลอ่ะ นั่นนวินเทอร์นั่นนวินเทอร์ผมกับรีโอเคยปราบวินเทอร์ในการประเดินภัยมาครับพอดีตอนนั้น <Okay. S 1> ตอนนั้นพอดีตอนนั้นว่าผมกับภูมันเดินอยู่ในทะเลทรายแล้วก็โดนทรายดูดพอทรายมันดูดุกวินเทอร์กับ่งมาหามันก็ปล่อย,อยหัวมันออกมาผมก็เลยตีหัวมันกลับไปมันก็ตายครับครับลุงนะของนอกเรื่องแป๊บนึงน,นอะนงนอก่อนะวินเทอร์จะนอนทรายวันะครแล้ว,นะ winter, นนวพุ่งออกมา มัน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 เหมือนว่ามันหายตัวออกมาจากมันหายตัวออกมาจากทรายเหมือนมันเนสิงไว้อ่ะเหมือนโดนหนึกอ่ะนี่เองผมเข้าใจแล้วแต่ถ้าล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่น่าโปรขององค์กรนะพวกพวกนายจัดการได้งแค่สองคนเองเออเออมันเหมือนกับมันบาดเจ็บจากการต่อสู้กับตัวอะไรไม่รู้เนะใช่ไหมอ๋อฉันเข้าใจแล้วฉันลืมวเกินอีกอย่างหนึ่งอย่าไปขุดพวกนั้นมั่วซ้อนนะเดี๋ยวเลือดจะลด ระวังนะครับเจอผมได้ใยมาจากไหนไม่รู้อ่ะอ๋อใยอ๋อใยนี่คือเอาไว้ผูกคอคนใช่ไหมครับไอเป็นกับดักโอ้โหกับดักผมจะลองนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยผูกพี่คุณภูมิเราใหญ่ๆคิดสั้นเดี๋ยวเพิ่งคิดสั้นไหนเดี๋ยวฉันจะเป็นตัวอย่างให้ดูเลยกันนะนี่คือเพื่อนเออเออเล็ดรถเออ นี่นี่คือเพื่อนของพี่หลงใช่ไหมครับในสองคนที่โดนบูชาเนี่ยเอ่าใช่แล้วน่าสงสารใช่ไหมล่ะใช่ครับโอ้พวกเขายังอยู่ที่นั่นอยู่เลยอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะไม่ตกลงไม่แม่ไปเราหาเ่าผม่อย่าพ่อว่าเราไปหาสเตียรกันดีกว่าพี่ครับพี่หลงผมเจอแล้วนี่นี่ย บ้านคนหือบ้านคนไหนบ้านคนอุ้ยบ้านคนนะนะบ้านมัาตั้งนานแล้วแหละก็เป็นวิดโยแต่ว่าก็มีของอยู่แหละแต่ว่าน่าจะเก็บชาชีหครับชาชีพเหรอครับเปล่าครับมันเป็นเนี่ยมันเป็นคล้ายคนที่ท้องถิ่นนะคนท้องถิ่นอ๋อท้องถิ่นถึเก่านี้แล้วเขาอยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ยเออเห็นฉันเคยไปเผือพวกเขาแล้วเขาพวกเขาให้เราอยู่ได้แต่ว่า ห้ามเข้าไปในเขตของพวกเขานะทำไมผมเข้าไปได้อะผมเดินอย่ใเหนเขตุพวกนั้นเนี่ยลาเข้าไปได้แต่เขาบอกว่าห้ามอยู่ค้างคืนเขาพูดแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าพวกเราคนพิยวกข้างนอกเป็นคนนําอันตรายเข้ามาพี่ชาวบ้านนี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับชาวบ้านโอ้ก็ดีว่าเกาะนี้เป็นเกาะอาชันนะนะ ก็อ่านฐานยั้ไงมครับเนี่ยเ,เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวผมไม่คุยกับพ่อมดกันนะเห็นพ่อมดชุดม่วงๆหลายคนแล้วพ่อมดจนะหนีป๊อพ่อมดับเกิอเดอะไรขึ้นครับเนี่ยนี่นี่เกิดอะไรขึ้นครับมมไม่เกิดอะไรขึ้นครับมันมีตำนานเล่ากันว่ามีพ่อมดอยู่ตนหนึ่งซึ่งได้ทรยศหมู่พวกเราเขาได้สร้างวินเทอร์ขึ้นมาสามตัวตัวที่หนึ่งวินเทอร์ตัวที่สองวินเทอร์เธอรที่สาม บินเธอเธอเธอเฮ้ยยินเฮ้ยบุ้มเลยยินยินเลยยินๆินเอาไปยี่มพมอดดิบดีนุ้มบุ้มเุ้มข่าวคนนี้เกาข่าวคนอื่นบ้างไหมแล้วอมบดคนนั้นก็ได้สาดแช่งพวกเราไว้ให้ไม่สามารถเอาจากเกาะนี้ได้นั่นนะคือตำนานที่เขาเล่ากันมายี่โพมดเวนเลยนี่เราข่าวพราะวนนีกคนนึง แต่ว่าฉันขอบอกอะเอยียงนะ,ะถ้าอยากรู้ครับเพิ่มหมดนี้ให้ไปหาพ่อพนติคนหนึ่งเขาอยู่อีกฟากหนึ่งของเกียเดเดินพี่เกียดเดิน,ดดนไม่ต้องไปถามเขาหรอกเพราะสวนมากพ่อสวนมาก,อมากไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกก็ไม่ต้องไปเชื่อมากนะฉันว่าเพราะว่าฉันเคยไปฟากหนึ่ง,อง่อนแล้วก็ไม่เจอใครอยูเดีโอ้โหเขาเกิดเลือดพ้่งมดแกอกไปจะเกาะนีะ้ซะ ดูเขาจะไม่พอใจเรามากๆเลยนะตามขึ้นมาก่อนมันมันไม่พอใจพวกะเขาขโมยข้าวมนอยู่เนี่ยโอ๊ช่วยด้วยกขาังทำร้ายเราตอนนี้เขามงขโมยข้าวชาวบ้านในท้องถิ่นอยู่โอ้โอย่าไปตีอย่าไปฆ่าเขาสิไม่เป็นไรเลยพี่ถ้าเห็นทำอะไรผมเขาระวังโกเลมมันโผล่นะจ๊ะโกเลมมันจะมาทำอะไรผมหมด พอมัดข้างในแลมันพูดอะไรแปลกๆออกมาด้วยว่าเห็นอะไรเกี่ยวกับเกาะเกาะตรงคันข้ามกับเกาะนี้อะไรอย่างเหนี่ยเหรข้าวหนูข้าวข้าข้าเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยอุซาปูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะปลูกเองนะเว้ยฮะข้าวหนูหนูปลูกเองแต่ว่าเราต้องไปหาแกะเพื่อทำที่นอนแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้จะเปที่นอนกัน เงียบปากหมดแล้วาเ,เออหนูเงียบกันเลยเออไปไหนก็ไปไปเก็บเรื่องที่มีความลับด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ่ามาแข่งกับฉะฉันเป็นท้องถิ่นนูวะอย่ามาคิดจะสู้กับฉันเชียวนะท้องถินงถ่นท้องเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาก่อนเมื่อกี้เหมือนเห็นใครแตกต่างจากนี่ไงเขามดขาวสวัสดีครับแกออกมาจากที่นี่เดี๋ยวนี้ทำไมครับ มันอันตรายอย่าคิดว่าจะอยูที่นี่รอดเลยละ่ะเดี๋ยวพี่ออกไปไปครับออกไปก็ได้ครับเจ้ามาเจ้ามาขบเจ้หมาใช่ไป่ะพมดเอหราหมดขุดม่วงพอมดพูดแล้วเราได้เราไปจากที่นี่ไล้เหรอพี่พมดครับยุ่งออกไปจากบัวของท่านนี่ตบปากตบปาก ่าฉันว่าเราได้เป็นลาไป็่ลาดแกะเพื่อนนกัน่แล้วนนะครับทําที่นอยเนี่ยวิธีล่าก็คือถือมีดวิ่งเข้าไปหามันแล้วก็ขฆ่ามันซะได้ขนมาหนึ่งคนนะครับเออนั่นต้องใช้สามคนไม่ใช่สามคนต้องใช้หน้าผมดในมาน ในการทำเตียงสามเตียงสามเลยเห็นเงียบอะ่ะเตียงสามเลยพี่อะไรนะพี่เตียงสาม <3 S 1> เลยนะในการลาแก่เนี่ยเราต้องใช้ขนแก่ทั้งหมดเก้าอันเพื่อทำเตียงได้ครบได้สามเตียงและต้นไม้อีกเก้าอันนะตอ,อนนี้ ตอนนี้ผมได้มาสามขนแก่แล้วตอนนี้ฉันมีสี่ขนแก่แล้วขนนักตอนนี้ฉันมีสี่ขนแล้วขนนักแข้งขนคิ้วขนตาโคปาค่ะครับ <c oughs> เฮ้ยภูมิจะแย่งซื้อนี่มันนกางฉันอ้าวดาผังโอ้ดีมากเหนืตัดไม้ตรงนี้นะขาไปรือเออแล้วลืมตัดไม้เลยเนาะตัดไม้ตัดไม้ เดี vigil, ๋ยวตั <resonates> ้งคัฟฟิ้งเต็มบ่อคงโอเเลอะเอาอันี่ก็ทำมาทำดดากเอ่อแต่ไม่เดินจังทำด้านเริ่มพลาดสิวะคือไม่เข้าใจตัวเองกันเออเอออาจารย์ก็ไม่อยากเชื่อแล้ว่าเดียวเดียวครับเพราะว่าตอนน่าจะกลับเข้าบ้านแล้วนะมันเริ่มมืดแล้วล่ะมืดแล้วเหรอครับไวเลยเหรอ เด so ี๋ยวก็ร bon yeah, ู้อ๋อมืดๆไม่น่าจะมีอะไรมากมั้งไปกลับก็กลับว็าจะเล่นอะไรสนุกสนุกสักหน่อยนี่ภูมิภูมิภูมิเงียบเฉยอุ๊ยอุยนี่นี่นี่ เดี๋ยวตามเข้ามาตามเข้ามาเราต้อ,ตอ,อ,องกลับบ้านด่วนใเนอเคใครจะตอบเออเร็วครับฉันไม่ได้อยู่เมืองมานาะนแล้วเมืองมันชื่ออะไรนะฮะเมืองกับเมืองอะเมืองใครเมืองกับประเทศอ่ะประเทศอ่ปะ,ะ,ป,ระ,ะประเทศใครอ่ะเออมีอะไรโดดเด่นบ้างไหมช่วงนี้นอ๋อช่วงนี้ก็มี ก็มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นเยอะนะครับที่ประเทศไทยเนี่ย <All o. S 1> อ๋อเหรอคนละเรื่องนะเดี๋ยวแม่ซอมบี้เป็นมิดเนี่ยมันไม่ฆ่าเรามันอยู่เออโดนต,ตีแล้วครวัวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เอ็ดคุณคุณหลบแล้วก็มันมีบางตัวที่ไม่เหมือนซอมบี้มันเป็นตัวเฉวิเฉวเออคุณคุณลงครับครับ ผมอยากรู้ไอ้ตัวเขียวๆมันคืออะไรครับนั่นแหะที่มันไม่เหมือนซอมบี้อ่ะอ๋ออย่าไปอยู่ใกล้มันเชียวล่ะถ้าใกล้ๆมันจะตัวแตกแน่ไม่เชื่อลองดูสิไม่ลองหรอกครับเดินมามันเดินมาตรงนี้เิทำหน้ามันด้วยทำมองตามันเดินออกมาโอ๊ยเคไม่นี่คือคำสั่งเดินออกมาดืดโอเคผมณสุนทรชีพช้า เห็นไหมมาแระเบิดเหรอครับมามาเรามานอนครับเตียงไม่ครบนอนไม่ได้นอนเพื่อเส้นไงเฮ้ยซอมบี้ใหม่ยุ่งอะยุ่งอะฮะยุ่งอะเล่าเนี่ยยุ่งอะเราไม่นอนใช่ไหมยุ่งหอะเราอะยุ่งหอะเราอะยุ่งหอะเราอะยุ่งอ่ะเบื่อซอมบี้ยจัดสเปรย์จังเล็กหนาวซอมบี้เนี่ยเรียบรอมนอนนอนเนาะหัวร้อนหัวร้อนมานอนแล้วเตียงครบละ เราอุศอถ่ายเต็งครบแล้วนอนนอนเต็งนี่นอนแล้วเป็เดียวคนอนได้แล้วก่อนจะ้ายเกินไปนะเดียวออครับครับผมกำลังจะนอนครับแป๊บนึงครับไปเดินเล่นอะไรน่ะฮะโอ้ยไผ่ไผ่โตครับไผ่โตไอ้ดีโอเล่นอะไรเนี่ย แน่แล้วเราเอาผมผ้าไงผ่มผ้านอนไม่ได้โ,โัวคล l l ป c t โอนอน okay. เขาว่านอนตกพื้นน,นะนะผมนอนบนพื้นอะ่ะโอเคเอาแล้คุยกับซอมบี้นะเวควรจะได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆคุยกับซอมบี้ โอ้หพ oh. ุงพุงพุมไปมาสาวมาจากไหนเนี่ยคุยกับซอมบี้จะเป็นนั่นเหรอแต่ตอนนี้ซอมบี้ยังไม่มีเนาะว่ามันเป็นเช้าอยู่ของว่าผมรู้สึกว่ากระดูกมังกรนี่มันเท่มากอะ่ะไปทำอะไรคุนเอ้อตองนี้ก็ออคือขาดแค่ไหนนโทษทีฉันมาเคารพศพเพื่อนไหนว่าศพเพื่อนอยู่ในปากมังกรเนี่ย ก็มันกินเป็นไงพรยาบมันนำพญาเป็นมุม่วนนี่ก็จะเป็นส่วนส่วนของหางมันผมว่านี่มันสันหลังไอ้นี่มันสันคอนะครับคอยาวๆตรงก็คอมันยาวไม่ใช่หรอครับก็น่าจะใช่แหม่มั่วนั้นเนี่ยไอ้คนมาที่หนังหนึงรู้เลยบีครับ โอ้ยได้เวลาให e. <ator> ้ฉันมานะอยู่นนกันไปก่อนสองคนเพื่อเพื่อภาพสวยงามแล้วผมยอมเปิดความแดกให้ท่านผู้ชมเฮ้ยคอมบี้นี่นี่เดี๋ยวกีรักุลิโอดได้ภาพที่สวยงามแล้วมามาเริ่มต่อครับท่านผู้ชมหลับตาหันหน้าขึ้นไปบนฟ้าเดี๋ยวนี้ครับหลับตาหันหน้าขึ้นไปบนฟ้าครับห้ามมองฉันนะห้ามมองฉัน เดี๋ยวฉันมาไม่ปด้วยโอเคจะมองทางไหนก็มองได้เลยฉันไม่ว่าแล้วภูมิภูมิอะไรเห็นหลงไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันเห็นพี่หลงก็าบอกว่าเขา,าหายไปไหนไม่รู้อ่ะพวกแมงเขาเนี่ยเขาบอกว่าห้ามมองนะให้มองก็เฮ้ยภูมิคนปา่าเฮ้ย

แล้วอ่ะคือออกไม่ดูเลยโคตรกินจูโอ้โหอมโมอมโมชนเผ่าโคตรจะก้นจูไอ้คนเวรเจ้าเจูก็จะก้มจนจูโว้ชนเผ่ามาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ยไม่คนแล้วว่ะ มันมาเพียบเลยอะนี่หมายความว่าโอ้จนเผาที่คุณหลงบอกอย่าบอกนะว่าเรานี้มีแค่ไทยและเลือดใกล้หมดอย่าบอกนะว่าเนี่ยเหรอจนเผาอะอย่าบอกนะว่าคุณหลงโดนจับตัวไปแล้วอ่ะโอ๊ยจนเผาว่าโอ้โอ้โอ้ก็ทำให้ยุนไม่ได้หรอก ชนโมยิ่งจุ่มจัดเกโดยโบุญโอ้ยแกไอ้บุงไงอ่ะอะไรอ่ะคมรู้บงคืออะไรอ่ะเช็จเดช่วยพวกแกกเธอเองยไ่ันเดี๋ยว่วเเมือเดิเหมือนได้รับพลังอ่ะกร้มีพลังมาก มงินกูอยู่นี้ก็เหมือนมีพลังมากมายมหาศาลน้อยไอ้คนไปโปรดติดตามตอนต่อไป